สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ คุณครูก็จะมาสอนวิชากอพนะคะ การงานอาชีพของนักเรียนชั้นป .1 น้องๆที่ขึ้นมาจากอนุบาลวันนี้ก็จะมาได้เจอคุณครูเพียงเพนในชั้นป .1 แล้วนะคะ เราจะมาเรียนวิชาการงานอาชีพไปเลย วิชานี้สอนโดยคุณครูเพียงเพนสิทธิสะ โรงเรียนวัดบุคโล สำนักงานเขตธนบุรี กรุงเทพมหานคร หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 งานบ้าน งานดูแลบ้าน บริเวณบ้านและเครื่องใช้ในบ้าน งานอำนวยความสะดวกให้แก่สมาชิกในครอบครัว ประเภทของงานบ้าน ประโยชน์ของการทำงานบ้าน การทำงานเพื่อช่วยเหลือตน เช่น การจัดเก็บของเล่นของใช้บนโต๊ะ ตู้ ชั้นวาง การหยิบจับและใช้ของใช้ส่วนตัว ประเภทของงานบ้าน งานดูแลบ้าน บริเวณบ้าน และเครื่องใช้ในบ้าน กวาดบ้าน ถูบ้าน รดน้ำต้นไม้ ทิ้งขยะ เช็ดถู ประเภทของงานบ้าน งานที่อำนวยความสะดวกให้แก่สมาชิกในครอบครัว รีดผ้า ซักเสื้อผ้า จัดโต๊ะอาหาร ทำอาหาร ล้างจาน หลังจากที่นักเรียนได้ทำงานบ้านช่วยแบ่งเบาภาระผู้ปกครองแล้วนะคะ มันก็จะมีประโยชน์ของการทำงานบ้าน เช่น เป็นการช่วยเหลืองานของสมาชิกในครอบครัว สร้างนิสัยที่ดีให้แก่ตนเอง สร้างความสามัคคีผูกพันระหว่างสมาชิกในครอบครัว ฝึกการทำงานร่วมกับผู้อื่น เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งด้วยนะคะ และเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และบ้านสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยน่าอยู่อาศัยมากขึ้นนะคะ เด็กๆ คะ เดี๋ยววันนี้คุณครูก็จะให้ทำ เรื่องเกี่ยวกับงานบ้านที่นักเรียนทำอยู่ที่บ้านนะคะ โดยนักเรียนวาดรูป นะคะ กลางหน้ากระดาษคำว่างานบ้านและนักเรียนก็ทำแมปปิ้งตรงกลางไว้ เดี๋ยวครูจะทำตัวอย่างให้ดูนะคะ งานบ้านอยู่ที่บ้านนักเรียนทำอะไรบ้างก็วาดรูปมาให้ครูดู5รูปพอนะคะ ขอบคุณมากค่ะ